สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า เป็นยังเอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเลยครับอีสานพันเลาะมือนี่กลับมาหอดยโสครับมือขึ้นไปยังมาสาวว่าปี
ไปใจกินนู้นจ้า
อันนี้ก็เป็น เบ็ดนะครับ เบ็ดกามา อันนี้ก็เป็นลักธรรมดา เอาลักอันเทศว่วงส้มมันขาดนะครับมาใส่ประยุกต์เอา อันนี้ก็แม่นหมูชิ้นครับ แสดงว่ามื้อนี้เข้ามา หยอดเบ็ดปลาไหลครับ
มาหยอดปลา
ผมมาหยอดเบ็ดปลาไหลน้ำมัน สาปลาที่เพิ่น สูบน้ำบอกแล้วเอาปลาแล้วนะครับเนาะปลาก็ยังไหลดอกพี่น้องเพิ่นเอาไว้ทาแพ แต่มื้อนี้เข้ามาหาปลาไหลครับผม มาครับแม่บ้านคือเก่าครับ ติดตามกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ แดดกระแดด มื้อแลงนี่ไปไต่กินนู้นอีก บ่เคยเฮ็ดเด้อพี่น้องเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดน้ำเพิ่น
ใส่เหยื่อ เนื้อหมูนะพี่น้อง
ก็เบิ่งว่าจากกัน ช่อง หาอยากหากินอีสานคือกันนี่แหละครับ เพิ่นเฮ็ดจังไดเฮาก็สิเฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะ เบ็ดก็ใส่ เจ้าของก็เป็นคนเล่นเบ็ดอยู่แล้วเนาะก็พอมีเบ็ดแหน่ก็ เอามาใส่ครับ
เบ็ดอีหยังก่อนเพิ่นเอิ้น แบบนี้
เบ็ดญี่ปุ่นเบ็ดกามาคัตสึ
เบ็ดกามาคัตสึเบ็ดญี่ปุ่นนะพี่น้อง เพิ่นมาพ้อหูไว้ เพิ่นมาพ้อหูปลาไหลไว้เพิ่นก็สิมาหยอดลงหูมันเลยเนาะพี่น้อง จักเพิ่นเบิ่งจังใดบ่ก็เบิ่งบ่เป็นนำเพิ่น
อันนี้มันหูบ่นี่พ่อ มีหอดปลาเต็มอยู่
งานอยู่พี่เด้อล่ะหู มีแต่หูเขานั่นแหละ ตอนง่างขึ้นจักหูใด มีห้อยตีนหนูพี่น้องเอ้ย คืออยากใส่บ่วงก็ได้
ทำไมมันแห้งแล้งขนาดนี้
พวกนี้บ่มักตก เย็นน้อย น้ำบุ่นบุ่นออกแล้ว ท่านที่ใดอยากขี้ตมแล้วมือ นี่แหละครับ สมัยตะกี้แม่น มาล่างเถาพอเนาะข้ามาอัน เอาเหลี่ยมแท่งเอา นี่มันก็สิเอาไม้น้อย แหย่ลงไปเลยครับ ในฮูมัน ไว้จังซี่ครับ แหย่ไว้ซ้ำนั่นละ
สิหย่อนไว้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่มันคือผักอะไรเนี่ยพ่อ
อะไรลูก
นี่คือผักอะไรอ่ะ
พ่อไม่รู้ลูก
อันนี้มันใช่ไหม
นี่เนี่ย ที่จริงหนูไปจับมันเล่นเฉยๆ แต่ก็ลอง
โอ้ย โอ้ย เติบ
พี่น้อง พาพี่น้องเบิ่ง นี่นะพี่น้องเนาะ เอียนนะพี่น้อง สารภีก็บ่ได้เคยเห็นจักเทื่อ นี่ล่ะ นี่อีสานพันธุ์เลาะเพิ่นสิพามาเบิ่งวิธีการหยอดปลาไหลพะนะพี่น้อง ฮูที่สองแล้วเด้อ
เอามัดให้แน่ บ่เปื้อนขี้ตมนี่ นี่นะครับพี่น้อง ฮูเอียน
สิเอาเหยื่อหย่อนลงไปในฮูมันเลยนะพี่น้อง จิ้มเหยื่อลงไปนะพี่น้อง เรียบร้อย
เพิ่นเฮ็ดจังซี่แหละพี่น้อง
<laughs> อันนี้ก็เบิ่งใน เขาเจ้าเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ ก็เบิ่งในยูทูบนั่นล่ะ นำช่องที่เฮาติดตามเพิ่น เพิ่นก็หาอยากหากินคือกันนี่ล่ะพี่น้องเนาะ
แม่ นี่ล่ะจ้ะ
เอ้า ต้องหันงัดไม้ขึ้นมาเนาะ พ่อปลากัด
ก็กัดธงให้พี่น้อง
ไปครับ ตามไปจ้าน้องคุณ
อ่ะ พี่น้อง หูน้องขัดมา หูบักใหญ่พะนะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ มันแดดตะละ เดินตาตะละ
นี่แหละพี่น้อง มันตกน้ำมันแตกปูดขึ้นมาเลยดิ ดูนี่
ไปแล้ว เขาสิมายามจักโมงบัดนี้ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง จังสิมายาม ตอนนี้ยังบ่ทันได้เพลเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะบ๊ายบาย สิมาจะพากันมายามนะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย สิมายามเบิ่ง
ตม
ปลาไหมพี่น้อง
เอียนบ่ค่อยมีตัวใหญ่เนาะพี่น้อง เพราะเขาเจ้าคือสิแทงกินแล้วตั้งแต่สูบปลาออกใหม่ๆ เนาะ ฮูเพิ่น ฮูน้อยๆ ครับ
เดี๋ยวไปอีกฮูหนึ่งพี่น้อง
หลุมไหมครับ มาพ้อผีบ้าเด้อพี่น้อง ผีบ้ากับลูก ผีบ้าเสื้อแดงสองคนพาลูกเฮ็ดหยังเนาะครับ
เฮ็ดหยัง
ใส่บ่วงบ่ครับ ฮะ
จับ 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 เด้หนาบ่วง
โจเซฟกับพระบิดาวะ ใส่ครับ ใส่
เรียนครูนำเลยนะ สอนเลยนะ
ปอดโถคือเง่าแท้ เบอร์ได้
เบอร์ 13
14
14
ยังบ่ขาด
ว้าย 14
โอ้ย เฮ็ดมันดีดตัวเนาะ เป็นบ้าติ
จักอยู่หั่นขาดมื้อเช้าไม้ไล่ตีอยู่
โอ้ ข่อยว่าข่อยสิมาใส่แหม เจ้าคือเฮ็ดจังซี่
นั่นบ่
ไอ้หงวะเนี่ย
แม่น
ปาด หงพี่บ้า มึงเฮ็ดหยังวะ
แม่นหมด
ผู้ใดโกหกติ
ไอ้หง
โอ้โห
โอ้ย บอกข่อยเงินหลาย
ฮะ บ่วงนี่
โอ้โห
ได้หลายบ่
มื้อเช้านี่บ่
เออ
มื้อเช้าเขาใส่บ่วง 20 ลังเขาได้สองตัว
อยู่ในเซฟแหม
ในเซฟในตู้เย็นนั่นสามตัว แต่บางอ้างเอาไปแล้วบางหันตัวหนึ่ง ไอ้สองตัว
ขายโลละจักบาทมัน
บางอ้างว่าให้ บางอ้างเอาไปเลยตัวละ 100 อ้าง
หนูใหญ่บ่
หนูใหญ่
หนูขายมันตายมันยังถืกแท้
ยัง ตัวร้อยว่าบ่ยิเลยว่าซั่น
เป็นไดพี่น้องเป็นได
เอา
จับอยู่
จับอยู่ปะ
ว่าอยู่เอาเสือกก็เป็นตึงๆแท้
เอิ้นว่า หยอดเบ็ดปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ
ยอดเบ็ดปลาไหลเด้อพี่น้อง นี่หูนี่ สวยๆเลยนะหูคน
ไปครับยังอีกสาหนึ่ง
เบิ้งและบ่หลังนั่น
มีอยู่บ่
เอา
แม่นบ่หลังนี้มี
เอาก็ใส่สามหลังไม่ใช่เหรอ
ไอ้นะ เราก็ใส่สามไง
ไหนสาม
สามครบแล้วไง
ไหนสาม
ก็หนึ่งสองสามนี่ไง
เหรอ
อยู่โน่นห้า
เหรอ
ยังอยู่ห้าหลัง
<laughs> โอ้
จริงปะ
มาอีกจากหลังนะพี่น้องเสือกตึงๆนี่ เสือกตึงๆนี่พี่น้องโอ้ย้
โอ ยหลอน
หลอนดุด
รุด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 
โอ้ย เราคือคักเถอะวะ
ไม่ได้เหยื่อมาด้วย
โอ้ยเหยื่อกับบ่ได้เอามาน้ำเนาะ
เอาเดี๋ยวค่อยมาใส่ใหม่ ถ่ายหนีกันเด้อ รุดรุดรุดพี่น้องรุดรุด
ลุดลุดลุด อีหยังวะ
รุดดวงไง
โอ้มาเสือกตึงๆแล้วมีรุ่นแล้วไหม
ดีแล้ว
รุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น โอ้ยบ่เคยเห็นจากเถื่อเด้อแนวนี้เด้อ
โอ้คือตึงแท้
อันนี้ก็ตึงพี่น้องอันนี้ก็เสือกตึง โอ้ เป็นยังไง โอ้ ตึงมันจะของยัดตึงเองหมดเนาะ
บ่ มันกินไปตอนหนึ่ง
เหรอ โอ้ใส่สองชิ้นแต่ว่าเหยื่อยังอยู่แม่นบ่ โอ้เขาทาอยู่พี่น้องหาช่องใส่ยามเว้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ใส่ยามเว้นก็ได้ใส่ยามคืนก็ได้นะพี่น้อง นี่ตึงบ่เนาะ อันนี้ก็ตึง
บ่
<laughs> เอิ้นว่าตึงบ่นี่เสือก ตึงอยู่ได้นี่พี่น้อง
ตึงบ่
บ่ตึงติ เอาเฉยๆ
มันดึงอยู่แต่ว่ามันบ่
เฉยๆเฉยๆ เอาไปเบิ่งกันต่อไป
หลังนั้นต้องตึงแท้
หลังต่อไป
ดึงเขาขี้ตมไปเลย
บ่
แม่น
หลังนี่บ่มีแม่นบ่บ่ตึงแม่นบ่หลังนี่
หลังนี่ดึงเขาขี้ตมเลยครับ
ใช่น่ะ
โอ้ยมันคือดึงของเส้น อยู่บ่เนาะ
อยู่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 พี่น้องอยู่ อยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่ นั่น ได้อีกโตหนึงแล้วพี่น้องโอ้ยของแท้อีหลีของแท้อีหลี เขาทาเขาทาเลยทีเดียว
ได้การบ่ครับพี่น้อง
สองเต็ม
เอาครับพี่น้องเดี๋ยว หาเบิ้งคลิปหน้าครับคลิปนี้สรุปเขาได้
สองตัว
ท่อบากแกงคุ้นนี่แหละครับถือว่าสำเร็จอยู่ครับ
ทอหมากคุ้นทอหมากคุ้นพี่น้อง
แปดหลังได้ สองตัว
ใส่แปดหลังได้สองตัวพี่น้อง
ครับผม